สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วในช่อง Busy นะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Fortnite นะผมแต่ว่าเราจะไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดานะครับผมเราเนี่ยจะมาสอน ไม่ได้เรียกว่าสอนสิเอาเป็นว่าผมจะมาบอกวิธีการทำสกิน Predator นะครับผม อันดับแรกเนี่ยต้องเติม Fortnite Season Pass ก่อนนะครับผมอันดับแรกเลยนะเพราะว่าเราจะได้ภารกิจนี้ขึ้นมา อันดับต่อมาเนี่ย เราต้องไปที่ ตรงจุดนี้ของเมืองนะ จุดนี้จะมี Predator เฝ้าอยู่ อันดับ3ฆ่าไม่ได้โคตรยากเลยบอกตรง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆว่ามันอาจจะ ใช้ได้บ้างหรือว่าใช้ได้ไม่ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ผลไหม ซึ่งตอนที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำคนเดียวนะครับผมเพราะว่าไม่มีเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคมากันแล้วนะอันนี้เราน่าจะไม่มีใครมาแย่งเราเลยนะเพราะว่า มันอยู่ไกลนะแล้วก็ มันภารกิจนี้มันเลยมาประมาณได้เกือบ 2-3 สัปดาห์แล้วมั้งผมไม่ได้นับนะฮะ ซึ่งผมก็ไปลองทำคนเดียวมาซึ่งมันก็โอเคนะไม่ถึงกับยากมากแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงโอเคไปเลยกันดีกว่า ซึ่งหากใครคิดว่ามันขี้เกียจชวนเพื่อนนะก็ลองมาทำกันดูได้ โอเคใกล้ถึงแล้ว อันนี้เนี่ยแนะนำเข้าบ้านตรงนี้ก่อนก็ได้นะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงซุ้มปองป้อมปราการนี้นะ มันเพราะว่าอาจจะมีของเอาไว้ฆ่ามันได้ พยายามเก็บพวกโล่หรือว่าเลือดเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะครับผม ปืนนี้ก็เอาไว้สัก2กระบอกนะเพราะว่ากระบอกเดียวไม่พอแน่นอน ถ้าหากมีของแค่นี้ผมไม่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปรีบฆ่ามันนะผมเพราะว่าปืนกระสุนจะไม่พอนะ พยายามเดินแล้วก็ฟังเสียงมาในตัวด้วยนะครับผม มันอยู่ไหนครับนี่หาไม่เจอว่ะหาไม่เจอครับเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยตามมาแล้วคุณผู้ชม อยู่แถวนี้แน่นอน แต่ว่า ออกมาเราเจอแล้วคุณผู้ชมครับ โอเคพอมันตวัดแล้วมันหลบครับผมพอตวัดแล้วหลบมันโดดตามมาครับผมเดี๋ยวเห็นไหมครับ ไม่ผมยิงไม่โดนอย่างนี้อันนึง โอเคมา มันน่าจะไม่มาเราต้องไปล่ามันละ มันไม่ออกมาเว้ยคุณผู้ชมครับมันเขิน ที่ไหนอ่ะเอ้ยมาแล้วคุณผู้ชม อุ๊บ เกือบแล้ว โอ้โหอยู่ไหนเดี๋ยวผมต้องตามอ๋อนั่นไง โอเค จังหวะที่มันโอ้โหไปไหนแก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ไหนวะอ๋อนี่ โอเคโอเคยิงอัดมันครับผมแล้วตามมันไป นั่นนั่นเห็นไหมคุณผู้ชมยิงมันยิงมันยิงมัน เอ้าหายไปแล้ว พอมันจังหวะที่มันฟาดเรามาเนี่ยเราก็กระโดดหลบมันนะแล้วเราก็โดดหลบแล้วก็ยิงตามมันหลัง เดี๋ยวมันน่าจะอยู่ทางนี้อะชึบ อะชึบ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  เดี๋ยวผมขอฮิวตัวเองแป๊บนึงนะ เฮ้ยมันมาแล้วคุณผู้ชมอึ๊บโดดโดดหลบโดดหลบโดดหลบเล็กน้อยแล้วก็ เดี๋ยวว่าโอ้นู่นมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย อาจจะมีจังหวะช่วงนงดีบ้างก็คือเอ Predator เนี่ยชอบเดินไปติดตรงนู้นตรงนี้นะ โอ้นั่นไง เฮ้ยเราจะตายแล้วคุณผู้ชม เย้เรียบร้อยครับผม เนี่ยแหละครับพอเราฆ่าเสร็จแล้วนะเราก็เดินไปเก็บ ไอ้เจ้านี่ แต่ผมจำได้ว่ามันจะมีของชิ้นหนึ่งนะเราก็เก็บมาให้หมดเลยแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้เจ้า Predator มาครอบครองแล้วนะจ๊ะเทคนิคก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือพยายามทิ้งระยะแล้วก็มองไอ้ตรงเงาให้ทันนะแค่นี้เองครับผม แล้วก็สวัสดีก็สวัสดีครับ